สวัสดีครับผม tnn ไปกับตังนะครับ ก็ เมื่อวานนี้ก็ได้หักข้าวโพดไปแล้วนะครับผม แล้วก็ได้มาเจอข่าวร้ายเมื่อเช้านี้นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากครับ ก็ น้ำท่วมทางเดินที่จะเข้าสวนหมดเลยนะครับผม เนี่ยครับ น้ำท่วมหมดเลยฮะ แล้วเราก็เดินลงมาดูสวนข้าวโพดนะครับผมก็ เป็นข่าวร้ายอีกวันหนึ่งนะฮะ เนี่ยครับผมน้ำขึ้นหมดเลยครับ น้ำที่ท่วมขึ้นมานี่น่าจะครึ่งแข้งได้ครับ เกือบถึงหัวเข่าผมนะครับผม ก็ ท่วมขึ้นมาแบบ ฝนตกหนักอะครับเมื่อคืนไฟที่บ้านก็ ดับไปเกือบจะ3 ชั่วโมงอะครับ เครื่องช่วยหายใจลุงจ่อยก็ผมก็ได้เป็นคนต่อถังออกซิเจนนะครับ น้ำท่วมข้าวโพดแบบ สูงมากครับผมเดี๋ยวเราเดินไปดูอีกรอบกันครับ ครับผม ตอนนี้เราก็เดินลงมาข้างล่างนะครับผม เนี่ยฮะน้ำขึ้นมาครึ่งแข้งแล้วนะครับ ก็คือว่าน้ำจะเข้าถุงข้าวโพดหมดเลยฮะ เนี่ยครับ น้ำเข้าหมดแล้วนะฮะ เป็น ข่าวร้ายนะครับ ที่มาเจอในเช้าวันนี้นะครับผม เพราะข้าวโพดก็เพิ่งหักเมื่อวานนะครับ เดินยังยากนะครับผมก็ต้องระวังด้วยนะครับ ผมก็กลัวลื่นกลัวอะไรเหมือนกันนะฮะ ทั้งลมทั้งฝนครับเมื่อคืน โอ้ เราเดินไปดูสระกันครับ ครับผม ก็ รู้สึก ใจคอไม่ค่อยดีนะครับ ที่น้ำขึ้นสวนอย่างนี้นะฮะ ยังไงก็ ขอภาวนาให้น้ำลดเร็ววันเร็วคืนนะครับผม ได้ทำการหักข้าวโพดต่อนะครับ เพราะวันนี้ก็โชคร้ายมาเกือบครึ่งแล้วนะครับผม ครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ให้ป้าอ้วนกับ ลุงจ่อยนะครับผมช่องป้าอ้วนลุงจ่อยสตอรี่นะครับผม ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับผมแล้วก็ทุกกำลังแรงใจที่ติดตามนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจลุงจ่อยอยู่ตลอดนะครับผม ครับผมยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย